สภาพมันน่ะ เออเนี่ยมันขี่รถผ่านหน้าไป สภาพมันขี่รถผ่านหน้าไปถามเนี่ยมันกล้าหันมายิงเปล่า ดูเดี๋ยวมันก็วนมาดูดูสภาพรถมันดิ
มีพลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนแต่เช้าฉันคิดว่าเธอคงผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้
โอ้โหคุณลูกเอ้ย
อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ไกลๆ
เรานี่ไม่อ่านแชทกลุ่มเพื่อนอีก
เกาะนั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเล
หนีดิมันต้องเป็นคันแรกก็ไม่มีได้ไง
ใส่หมวกกันน็อกด้วยใส่หมวกกันน็อกด้วย
เวลามีเธอด้วย สวยซะเกินกว่าบรรยายได้ แล้วเธอคนดีก็จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าความต้องการปั๊บปะดับปา ปั๊บปะดับปั๊บปาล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 าฉันจะพาเธอไป ชูบีดูบีดำดิ่งลึกๆลงไปลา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 
เอ้าอีเวรเอ้ย
ฉันจะพาเธอไป
ถนนขาดถนนหล่นไม่ทัน
ชูบีดูบีดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธออุ่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไหร่คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวหน่อย หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรสำคัญไหมว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันที่เราชวนกัน แหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยซะเกินกว่า บรรยายได้ แล้วเธอคนดีก็จะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปั๊บปะดับปา ปั๊บปะดับปั๊บปาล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 า ฉันจะพาเธอไป ชูบีดูบีดำดิ่งลึกๆลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ชูบีดูบีดำดิ่งลึกๆลงไปว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามปลากระพงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ลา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  ลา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 ฉันจะพาเธอไป ชูบีดูบีดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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 ฉันจะพาเธอไป ชูบีดูบีดำดิ่งลึกลึกลงไปว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามปลากระพงก็คงไม่เข้าใจ แต่ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ลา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  ดูสปะดาวทะเลแมงมุมเกาะที่กันละปังหาหมึกกระดองลอยมาเมนทะเลลอยไปลอยไป โอ้เจ้าป่าโลมาเราก็เซน้ำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายสวยงามเสมอที่นี่ ลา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  โอ้เธอดวงใจเป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ
นี่นี่นี่อยู่ สาวสาวดูไซนี่สาว พิวพิว พิวพิว
โอ้ท่านดำมันเกิดเกิดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น
ไหนอยู่ไหนแหละ
อยากจะเจอเนื้อคู่ก็ดันไปเจอเนื้อตุ๋นโดนเขาต้มใส่จนให้ป่วยอยู่เรื่อยไปกุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมันหลอกให้รักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพ
อยู่ในนี่หรือเปล่า นี่นี่ไงนี่ไง
บอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาทำหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ กุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมันหลอกให้รักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครอง
ไอ้ที่กู ของเลย
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบจือ
นู่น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 นั่นนั่นคนหนึ่งนั่นคนหนึ่ง
ฉัน ต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดี
ยิงอ่ะ
แต่เสียงหัวใจที่ บอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที ในบางครั้งมันต้องเสี่ยงแม้รู้ว่ามีเพียงเศษเสี้ยวที่จะสมหวัง แต่หากเสียงหัวใจร้องดังเกิดมามีเพียงหนึ่งครั้ง ลองใช้ครั้งหนึ่งกับฝันให้มันได้รู้ หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมร้อยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
เขาเรียกพวกมา
มีใครเคยบอกไว้ ว่าอย่าอยู่อย่างอยาก เลือกแล้วต้องลองให้รู้ แม้คลื่นลมจะแรง จะขอนำเรือไปสู่ ต้องร้องให้รู้กันไป หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมร้อยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
อยู่บน
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขและสนุกในทุกๆวันครับผม สวัสดีครับ